อกมาครับ พร้อมกับก้อนขนหรือถ้าบ้านใครมีตะไคร้ก็สามารถให้น้องหมากินแทนหญ้าได้นะครับ
I can't help it, I can't win. I don't wanna let you in, and then you do it again. Take it all, but take it slow. I don't wanna let you know, and then you do it again.
ก็เป็นสวนที่มีพันไม้หลากหลายมากๆเลยนะคะ
ครับดี
มีพื้นที่กว้างแบบนี้ก็สบายแต่ถ้าหากว่าใครที่มีพื้นที่จำกัดล่ะคะพี่สราต้องทำยังไงบ้าง
ครับ จริงๆในช่วงนี้นะครับเราก็มีนวัตกรรมใหม่เนาะ
ค่ะ
เป็นหญ้าเทียมสำหรับทำให้น้องหมาวิ่งเล่นได้น้องหมาน้องหมาสามารถมาอึมาถ่ายได้มาฉี่ได้ตรงนี้เลยแล้วเราก็ยังทำความสะอาดได้ด้วย
อืม อ๋อ ค่ะ ฟังแบบนี้แล้วอยากจะรู้แล้วนะคะ อยากจะเห็นแล้วว่าหน้าตาของหญ้าเทียมเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
ครับ
ปัจจุบันที่เราตอบสนองกับลูกค้าส่วนใหญ่ก็คือไปทดแทนหญ้าจริงในบ้าน คุณสมบัติทางหญ้าเทียมของเราเนี่ยเหนียวและทนรับประกันแสงแดดประมาณ แปด ปีขึ้นไปครับ เนื่องจากหญ้าเทียมเราเนี่ยอย่างที่เราบอกว่ามันคือเทียมมันก็ไม่ต้องการแสงแดดก็ได้ ปัจจุบันก็มีการพัฒนาเทคโนโลยีต้านต่อแสงแดดได้ มันก็เลยตอบสนองได้ทั้งนอกบ้านและในบ้านครับ วัตถุดิบของหญ้าเทียมที่ทำเนี่ยทำมาจากเม็ดพลาสติก พี พี และ พี อี นะครับซึ่งให้ความทนทานล่าสุดที่เรานำเข้ามาเนี่ยเป็นเส้นด้ายพิเศษคือมีแกนตรงกลางมันทำให้ฟูตั้งได้ตลอดเราไปสังเกตหญ้ารุ่นเก่าส่วนใหญ่ก็จะมีล้มพับลงชนิดของหญ้าที่ไปตอบสนองความต้องการของลูกค้านะครับก็คือหนึ่งสำหรับที่จะไปปูตาม landscape ในบ้านอันที่สองก็คือสำหรับทำกรีนพัตต์กอล์ฟในบ้านหรือที่ทำงานอันที่สามก็คือหญ้าที่เราไปปูตามสนามกีฬาโดยเฉพาะตอนนี้ที่นิยมกันก็คือสนามฟุตบอลขนาดเล็กครับ สำหรับความปลอดภัยของหญ้าเทียมเนี่ยหนึ่งโดยเฉพาะลูกหมาสุนัขต่างๆเนี่ยเนื่องจากหญ้าเทียมมันไม่มีวัสดุที่เป็นแป้งมันทำให้พวกมอดเห็บปรสิตทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่มีสะสมอยู่ในหญ้าเทียมเรามีความปลอดภัยสำหรับสุนัขแล้วก็เด็กในบ้านของท่านครับพอมาพูดถึงหญ้าเทียมเกี่ยวกับสุนัขนะครับมีสัตวแพทย์หลายท่านเนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับพื้นที่วิ่งเล่นในบ้านของสุนัข แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเป็นพื้นที่ทางเรียบเนี่ย ส่วนใหญ่จะทำให้กล้ามเนื้อของสุนัขเนี่ยอ่อนล้าได้เพราะไม่มีพื้นที่วิ่งเล่นพื้นที่ landscape นอกบ้านหรือหญ้าเทียมของเราเป็นตัวตอบโจทย์สำหรับตัวนี้ได้นะครับทำให้น้องหมามีพื้นที่วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานโดยเฉพาะ outdoor ที่เป็น landscape ที่กว้างนะครับนี่เป็นข้อดีที่สัตวแพทย์หลายท่านแนะนำว่าควรจะมีพื้นที่นอกบ้านเป็นสนามหญ้าให้สุนัขวิ่งเล่นได้
I'm not usually the type of guy to call twice and leave a message every time. It's me again. That's quite alright.
And most days, I just dust them off like that. Girls text me, you're the only one I text back. Cause you know where the
ถ้าจะให้พูดถึงหญ้าเทียมกับหญ้าแท้นะครับคุณสมบัติหญ้าเทียมที่ผมบอกว่ามันไม่มีแป้งอยู่ในตัวหญ้ามันไม่ใช่เป็นอาหารของเห็บหมัดเนื่องจากหญ้าเทียมเราเนี่ยได้รับการยอมรับและมาตรฐานสูงก็คือว่าเราจะมีท็อปไซด์บนหญ้าด้วยมันก็จะช่วยดูแลเส้นด้ายแล้วก็ดูแลเรื่องกลิ่น ที่สุนัขไปอึฉี่ได้รวมถึงการซักล้างก็ง่ายผู้ที่สนใจเรายินดีที่จะให้คนที่ชมรายการทุกท่านเนี่ยถ้าจะไปตอบสนองให้กับสุนัขเนื่องจากกลุ่มทีมงานเราเนี่ยทุกคนเป็นคนที่รักสุนัขด้วยก็ยินดีที่จะมอบส่วนลดให้ครับอย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
I never wanted your love, but I needed it all. I never wanted your love, but I needed it all. I never wanted your love, but I needed it all. I never wanted your love, but I needed it all.